น้องพี่น้องป้องไปมาเบิ่ง อึ่ง ออก ฝนตกแห้งอึ่งออกโอ้ย ตายตายอึ่งออกอึ่งออกพี่น้องเอ้ยฝนตกแห้ง มาเบิ่งอึ่งออกฝนตก เฮ็ดหยังเนี่ย
อาบน้ำ
อาบน้ำ
น้ำก็มา
น้ำบ่มาอาบน้ำฝนตกพอดี มาเด้อคนเอ้ยตอมอาบน้ำบาดนี้บ้านตะคุน้ำท่วมแท้แน่นอน ล้างขวดนมให้ลูกอาบน้ำพร้อมโอ้ ฝนตกมารวมเครื่องชั่วโมงแล้วครับนี่ครับ น้ำท่วมหมดที่หมดแดนบาดนี้ โอ้สอบไม่เอาลูก ว้า อึ้งน้อยเออ นี่ก็อึ้งน้อยแล้วก็อึ้งไง อาบน้ำครับโอ้โหสุดยอด โอ้ มาได้คนได้อาบน้ำ อึ้งก็คือหมดย่ำแล้วคือมาออกครับนี่เราฝนโอ้ตกแห้งดีพี่น้อง ตกมารวมชั่วโมงแล้ว รวมเครื่องชั่วโมงแล้วเนาะ แล้วเราบอกอาบน้ำถูสบู่สะบอนมาดิ
บัว
ข้าวเวียนแล้ว
เขาเป็นคนสะอาด ไม่ทำไม่ทำแบบนั้นไม่เอาไม่เอา
ไม่ทำ ไม่ทำ ไปแล้วอึ้งไปแล้วอึ้งไปอาบน้ำมาเลย อึ้ง
น้ำเต็มถังเลย
อึ้งถือฝน โอ้ยอย่าไปอย่าไปขึ้นมาลูกขึ้นมา นี่เด้อเอาไว้นี่เด้อ โอ้ฝนตกแห้งพี่น้องป้องพกป้องไป พอดีน้ำบ่มากกับตรงน้ำไว้ ตรงน้ำไว้ ตรงน้ำไว้เตรียมถังเอาไว้ดีเด้อดัง ของกับแฝงเต็มหมด
จะหาเงิน
ว่าเป็นหยังว่าเป็นหยัง
จากแก้วมันถึง
หาฝามาปิดไว้ น้ำท่วมหมดกูละ น้ำท่วมหมดเลย น้ำขางเฮี้ยนน้ำพวกเขาเฮี้ยนแล้วพูดดิ น้ำไหลพอท่าน โอ้น้ำน้ำท่วมหมดต่อมมึงดู น้ำที่ว่าเขาบ้านเขาวะเนี่ยซึมแล้ว น้ำซึมแล้วน้ำซึมแล้ว น้ำซึมน้ำซึม โอ้ ฝน เรียบร้อยว่าอาบน้ำนี่
ฟ้าเที่ยง
ฟ้าร้องสนี ฝนตก สุ่มซ้ำในฟ้าน้ำท่วมเฮี้ยนบาดนี่ เหลือมีแต่น้ำ โอ้ย นี่มองไหลไปนะ น้ำนะ มาท่วมทางคักว่านี่ โอ้ ท่วมเฮี้ยนหมดเลย ลงไปบ่ได้เลยเลื่อน โอ้ถนนนี่เบิ่งบ่ได้เลยน้ำท่วม ท่วมฮอดข้างเฮียนเนาะ ครบ นี่แต่น้ำรถสาดมา ปาดน้ำ โอ้โหน้ำท่วมถนนเลย รถแล่นไปขาด ปาดมันเป็นคลองน้ำพูดอ่ะ ปาดมันเป็นคลองน้ำพูดอ่ะ โอ้โหน้ำท่วมมาก ดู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 น้ำโอ้ย ปาดน้ำพูดอ่ะ น้ำท่วมถนน โอ้โหน้ำท่วมถนนคักแน่ ปาด โอ้โหน้ำท่วม โอ้โห ห้องน้ำ น้ำท่วมถนนเลย ถนนเป็นน้ำ โอ้ฟ้าเหลี่ยม ฟ้าก็ห้อง น้องพี่น้องฟ้องไฟมาเบิ่ง อึง ออก ฝนตกแห้งอึงออกโอ้ย ตายตายอึงออกอึงออกพี่น้องเอ้ยฝนตกแห้ง พวกเบิ่งอึงออกฝนตก เฮ็ดหยังเนี่ย
อาบน้ำ
อาบน้ำ
น้ำบ่มา
น้ำบ่มาอาบน้ำฝนตกพอดี ผมมาเด้อคนเอ้ยตอมอาบน้ำบาดนีบ้านตะคุน้ำท่วมแท้แน่นอน ล้างขวดนมให้ลูกอาบน้ำพร้อมโอ้ ฝนตกมารวมเครื่องชั่วโมงแล้วครับนี่ครับ
ปุ้งอ่ะ